ดูหน้าหนูดิเพิ่มทรัพย์ ร้อน ร้อนมาก
เชื่อไหมคะว่า
ร้อนมาก
น้องหมาเนี่ย
มันร้อนอยากเล่นน้ำมาก
ก็สอนให้เราเรียนรู้ ที่จะหยุด
ร้อนอ่ะ
เวลาที่เราเหนื่อย
ก็แบบว่า
ถ้าคุณร้อน
แบบว่าหนูร้อนอ่ะ
คุณก็ลองลงไปแช่น้ำสบายๆ ผ่อนคลายดูสิคะ
ก็แบบว่า
เวลาหิว คุณก็ควรจะกิน
แบบว่าร้อนอ่ะ
เวลาที่คุณง่วง
มันร้อนอ่ะแม่
คุณก็ควรจะนอน และหาเวลางีบพักกลางวันบ้าง
เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์
แล้วก็มีความสุขสนุกให้สุดชีวิตอย่างที่คุณรู้สึก และที่สำคัญ น้องหมาสอนให้เรารู้จักที่จะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของเราเองค่ะ
ฮ่า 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 อิ่มแล้ว เพิ่มทรัพย์ ว้าย